สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกับแฟนๆอีกเช่นเคยฮะ กับช่องของป.ปลาช่องซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ขายเหรียญออก บางครั้งบางคราก็เป็นช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับ แบงค์และเหรียญกษาปณ์ฮะแต่ว่าตั้งแต่มาเปิดช่องทำการรับซื้อเข้าแล้วก็จำหน่ายขายออกแบ่งปันให้กับแฟนๆเนี่ย ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสที่จะนำเสนอเกี่ยวกับแบงค์เหรียญโบราณท่านผู้ชม แต่ยังคงใช้นามสกุลช่อง แบงค์เหรียญโบราณเช่นเดิมนะฮะไม่ว่ากันเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า เอาไว้ป.ปลานั้น มีเวลาเนาะฮะแล้วป.ปลาก็จะมานำเสนอให้กับแฟนๆรายการได้ชมได้ดูกัน เพื่อเป็นความรู้ว่าเราชาวไทยเราคนไทยก็ควรจะรู้จักเกี่ยวกับ แบงค์และเหรียญกษาปณ์ของ ชาวไทยเรา คลิปนี้วิดีโอนี้ฮะ อีกแล้วฮะป.ปลามาประกาศรับซื้อ หายากครับท่านผู้ชม นี่คือเหรียญ1บาทฮะเป็น1บาทขนาดเล็ก เป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529ฮะ ใครมีฮะใครมีแล้วอมยิ้มไว้เลยฮะ ป.ปลารับซื้อนะฮะเหรียญนี้1บาทปีพ.ศ. 2529นะฮะใครมีป.ปลาซื้อ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบช่อฟ้าสั้นหรือว่า ช่อฟ้ายาวฮะ เขาผลิตออกมาถึง2บล็อกอย่างที่รู้นะท่านผู้ชมเนาะเพียงแต่ป.ปลามาประกาศรับซื้อเนี่ยป.ปลาก็คงจะต้องนำมา โฆษณามาประกาศรับซื้อบ่อยๆฮะถ้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งขาดเนี่ยป.ปลาก็จะมาทำคลิป ประกาศรับซื้อ เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ ขาดเหรียญไหนก็คงจะต้องประกาศรับซื้อผ่านช่องทาง YouTube เนาะจะเดินไปบอกกันที่บ้านก็โอ้โหไม่รู้ว่าแฟนๆเนี่ยอยู่จังหวัดไหนกันบ้างฉะนั้นเรามาประกาศรับซื้อผ่านช่อง YouTube กันดีกว่า นี่คือเหรียญ1บาท ปีพ.ศ. 2529 ฮะ คือ ผลิตออกมาเนี่ยท่านผู้ชม ประมาณ4ล้านกว่าเหรียญฮะ4,200,000หรือเปล่าฮะป.ปลาก็จำไม่ค่อยได้แล้วล่ะ ช่วยๆกันเอาเนาะน่าจะ4ล้านกว่าๆนี่แหละ ในจำนวน4ล้านเหรียญนะท่านผู้ชม เขามีการค้นพบว่า นักสะสมท่านผู้ชมมีการค้นพบว่า ผลิตออกมาถึง2บล็อกฮะ ผลิตออกมาถึง2บล็อก ก็คือเป็นบล็อกช่อฝาสั้นฮะ กับช่อฝายาว ทั้ง2บล็อกนั้น ปรากฏว่า บล็อกช่อฝาสั้นเนี่ย หาพบเจอได้ง่ายกว่า ช่อฝายาวนั้นเป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ยากกว่า ก็คือทั้ง2บล็อกนะฮะอยู่ในจำนวนการผลิต4ล้านกว่าเหรียญ แต่นักสะสมเขา สำรวจตรวจตราดูแล้วเนี่ยว่าช่อฟ้าสั้นพบเจอได้ง่ายกว่าช่อฟ้ายาวฉะนั้น ช่อฟ้าสั้นและช่อฟ้ายาวเนี่ยก็เลยมีราคาแตกต่างกันไปนะท่านผู้ชมนะ ใครมีฮะทั้ง2บล็อก ช่องปอปาซื้อทั้งหมดนะฮะ ซื้อทั้งหมดทั้ง2บล็อกเลยฮะสำหรับ1บาทปีพ.ศ. 2529นะฮะ ซื้อทั้งหมดเลย แต่ราคาจะแตกต่างกันไปเดี๋ยวเรามาดูทางด้านราคาท่านผู้ชมเนาะดูด้านราคากันไปแล้วก็พูดคุยกันไป สำหรับช่อฟ้าสั้นนะฮะที่หาพบเจอได้ง่ายเนี่ย หากเป็นเหรียญที่ผ่านใช้นะฮะ ช่องปอปาประกาศรับซื้อคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุด ผ่านใช้นะฮะช่อฟ้าสั้นปอปาประกาศรับซื้อในราคา 200 ถึง 300 บาทฮะ อันนี้ผ่านใช้นะฮะหาก ไม่ผ่านใช้ ปอปาประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ 400 ถึง 500 บาทฮะ 400 ถึง 500 บาท หรืออาจจะถึงถ้าไม่ผ่านใช้ท่านผู้ชม ถ้าถูกตาปอปาเนี่ยถ้าเหรียญมาให้ประเมินมาดูนะปอปา อาจจะให้ถึง 550 ถึง 600 เลยทีเดียวนะ อาจจะถึง 600 กันเลยทีเดียวสำหรับช่อฟ้าสั้นนะฮะ แต่ต้องเป็นสภาพใหม่ UNC นะขับสภาพใหม่ UNC ไม่ใช่เหรียญล้างนะฮะเหรียญใหม่ UNC ก็เหรียญน้ำเงาจับมันจะดูแตกต่างนะฮะการล้างน้ำยากับ การล้างน้ำยากับเหรียญใหม่ UNC เนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะแตกต่างกัน ยังไงก็แตกต่างฮะไม่ใช่แค่ปอปาดูออกคิดว่าแฟนๆรายการของปอปานี่ก็เก่งกว่าปอปาอยู่แล้วแหละเพียงแต่ ไม่ได้มาทำช่อง YouTube แบบปอปาเฉยๆนะเนาะ ครับปอปาว่าทุกคนเก่งกว่าปอปา แน่นอน จบแล้วนะสำหรับช่อฟ้าสั้นฮะเดี๋ยวเราค่อยมาทวนกันใหม่นะฮะต่อมาฮะต่อมาเป็น1บาทปีพ.ศ. 2529 ในรูปแบบของช่อฟ้ายาวฮะ คิดว่าคงดูออกอยู่แล้วนะฮะระหว่างช่อฟ้าสั้นกับช่อฟ้ายาว ช่อฟ้ายาวนั้นพบเจอได้ยากกว่าช่อฟ้าสั้นฮะฉะนั้นราคาที่กำหนดกฎเกณฑ์ในการรับซื้อของช่องปอปาณวันนี้นะฮะก็ ผ่านใช้นะฮะเราเริ่มกันที่เหรียญละ400 ถึง 600 บาท นี่คือราคาผ่านใช้นะฮะ400 ถึง 600 บาทแต่ถ้าหากไม่ผ่านใช้นะฮะ เราเริ่มต้นกันที่หลักพันเลยฮะหลักพัน แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะท่านผู้ชมเนาะปอปาให้ถึงหลักพันบาท ประมาณนั้นนะฮะ จะตรงพันเป๊ะหรือกว่าเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นค่าจัดส่ง <laughs> เดี๋ยวปอปาก็จะขอให้ถึงมือปอปาก่อนนะฮะเหรียญที่ถึงมือเนี่ยปอปาไม่เล่นแง่เล่นงอนแล้วครับปอปาไม่งอนแล้วนะฮะถ้าใช่ก็คือว่าใช่นะฮะ ท่านผู้ชมฮะแล้วก็เราบอกกันนิดนึงนะว่าบางครั้งเหรียญที่ติดอันดับ1อันดับ2เนี่ยโดยเฉพาะอันดับ1นะท่านผู้ชมถ้าเป็นเหรียญหายากเนี่ย ไม่ว่าที่ไหนฮะเหมือนช่องป.ปลาก็เหมือนกันก็จะดูที่สภาพผิวนะฮะ อย่าง1บาทพ.ศ. 2529นะฮะ เป็นเหรียญที่ผ่านใช้เนี่ยป.ปลาเริ่มที่200เนี่ย ก็คือเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ค่อนข้างยับเยินฮะแต่ว่าท่านผู้ชมฮะไม่ใช่เหรียญผุเหรียญพังนะฮะไม่ใช่เหรียญติดสนิมเขียวมาหรือสนิมดำปื๊ดปี้มาเลยเนี่ยถึงขนาดขั้นมองแทบจะไม่เห็นตัวเนี่ยต้องเข้าใจนะฮะป.ปลาอาจจะรับซื้อไม่ได้นะฮะ สภาพ200บาทเนี่ยก็คือเป็นสภาพผ่านใช้เก่าดูแล้วเห็นนะฮะเห็นทั้งด้านหน้าด้านหลังยังชัดเจนอยู่นะฮะ ยังชัดเจนอยู่เนาะครับ เอาแค่ว่ามองเห็นนะฮะ ป.ปลารับซื้อมาได้ป.ปลาก็ต้องดูว่าขายออกได้เนาะราคาที่ ต่ำที่สุดก็เข้าใจฮะฉะนั้นเหรียญก็ต้องมองเห็นต้องดูดีท่านผู้ชมเนาะ เข้าใจตามนี้นะฮะจนไปถึง300ก็เหมือนกับว่าสภาพก็เริ่มดูดีขึ้นมาเรื่อยฮะขึ้นมาเรื่อย แล้วก็เป็นเหรียญที่ UNC ก็เท่าไหร่นะท่านผู้ชมป.ปลาลืมละ ผ่านใช้ใน2 ถึง 300ถ้าเป็น UNC ก็ เอาง่ายๆว่า4 ถึง 600เลยดีกว่าไม่ต้อง500ฮะป.ปลาให้400 ถึง 600นะท่านผู้ชมนะ400 ถึง 600คืออย่างนี้ท่านผู้ชมทำไมต้อง4 ถึง 600นะฮะ ก็บางเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญ UNC จริงนะฮะแต่บังเอิญว่า ข้างๆขอบเหรียญเนี่ยหรือกลางเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะติดสนิมมานิดนึง ติดรอยมานิดนึงเนี่ยฉะนั้นราคาก็ต้องอยู่ตรง400 500ใช่ไหมฮะ คือบางคนสงสัยว่าอ้าว UNC แล้วเนี่ยทำไมต้องมีหลัก400ถึง600ท่านผู้ชมฮะเนาะ บางครั้งเคยเจอไหมฮะสภาพใหม่ UNC ไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดราคาใดๆก็ตามฮะบางทีเขาจะมีจุดตำหนิอยู่นะฮะมีสนิมแดงจับอยู่นิดนึง มีสนิมเขียวจับอยู่นิดนึงหรือไม่ก็เป็นรอยนิ้วมือหลายๆปีถึงเก็บหลายปีก็จริงฮะบ้านเราเมืองเราเป็นเมืองร้อนนะฮะแค่เหรียญมือนิ้วมือเราไปสัมผัสเหรียญนะท่านผู้ชมนิดเดียวฮะแล้วเขาก็จะเก็บความชื้นไว้ที่เหรียญเขาก็จะไปทำลายผิวเหรียญในปีต่อๆมาฉะนั้น ราคาที่ป.ปลาตั้งไปก็คือ4 ถึง 600 600เนี่ย เข้าใจตามนี้นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่ามีแฟนๆส่ง UNC มาเนี่ยป.ปลากับแฟนๆรายการได้คุยกันเข้าใจกันตรงนี้เกิดมีรอยสนิม แดงหรือว่าสนิมเขียวเนี่ยป.ปลาก็จะได้บอกว่าตามที่ประกาศคลิปไปเนาะ เหรียญของคุณมีสนิมแดงสนิมเขียวราคาก็จะไม่ถึง600นะฮะเราเริ่มต้นกันสัก400 450 500เนาะ เราก็มาตกลงกันนะฮะถ้าปอปาไม่บอกรายละเอียดตรงนี้ เดี๋ยวแฟนๆก็จะไม่เข้าใจคิดว่าส่งเหรียญมาแล้วนะปอปาโอ้โหส่งเหรียญไปแล้วบอก600 400แล้ว จนถึง400ถึง600เนี่ยทำไมหรอ ทำไมถึงทำราคาส่งไปแล้วเนี่ยให้แค่400ไม่ได้500 600หรออะไรประมาณนั้นนะฮะคือปอปาอยากให้แฟนๆเข้าใจกับปอปาเวลาเราซื้อขายของกันเนี่ยนะเราคุยกันเข้าใจทั้งสองฝั่งเนี่ย จะไปด้วยกันได้ดีฮะแฟนหาเหรียญมาขายปอปาได้ ปอปาก็ได้เหรียญมาปอปาก็ประกาศแบ่งปันให้กับแฟนๆท่านที่ยังไม่มีเนาะเพราะเป็นของสะสมว่าใครๆบางท่านบางคนเขาก็อยากจะสะสมแต่เขายังหาไม่ได้เหมือน แฟนรายการที่ส่งขายปอปานะเนาะฉะนั้นเราก็มีแล้วก็แบ่งปันกันไปฮะแบ่งปันกันไป หลายคนฮะก็บอกว่าปอปานั้นซื้อเหรียญมาแล้วขายออกแพง ท่านผู้ชมฮะ ก็เราก็ปอปาก็ยินดีจะรับฟังนะฮะแต่ว่าปอปาก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะฮะ ค่อนข้างเยอะ ก็คือปอปารับมาหลักสิบปอปาก็อาจจะขายหลักสิบสูงนะฮะรับมาหลักร้อยปอปาก็อาจจะขายหลัก180 200ท่านผู้ชมฮะ กว่าปอปาจะเอามา แล้วกว่าจะขายได้นะเนาะก็ต้องมีค่าผู้ช่วยมีค่าเดินทางมีค่าน้ำค่าไฟทุกคนมีรายจ่ายกันทั้งหมดนะฮะแต่ปอปาก็ยินดีรับฟังฮะยินดีรับฟัง แต่ว่าปอปาจะแก้ไขได้เลยไหมนั้นปอปาคนเดียวนะฮะจะทำตาม แฟนรายการเนี่ยจะเป็นผู้ติดตามหรือว่าเข้ามาดูแล้วยังไม่ติดตามก็ท่านผู้ชมฮะเป็นหมื่นๆ ต่อไปก็น่าจะเป็นแสนคนอะไรประมาณนั้นถ้าปอปาดำเนินรายการต่อไปนะก็เข้าใจปอปาเนาะปอปาคงจะยังทำตาม สิ่งที่คนเป็นหมื่นเป็นแสนต้องการได้นะเนาะก็ เข้าใจปอปาตรงนี้ก็พอใจแล้วฮะปอปาไม่ต้องการตอบโต้อะไรนะเราอยู่ด้วยกันมีแฟนรายการก็มีปอปามีปอปาก็มีแฟนรายการ เราคุยกันแบบพี่แบบน้องสบายใจท่านผู้ชมเนาะปอปานั้นก็เป็นคนทำมาหากินเช่นเดียวกันแต่ปอปาเปิดรับซื้อเหรียญอะไรเนี่ยปอปาก็ยังดำเนินการรับซื้อต่อไปนะครับเพียงแต่ว่าถ้าหากเหรียญไหนตึงมามากๆเพราะว่าเป็นเหรียญที่ปอปาประกาศรับซื้อ บางปีพศเนี่ย2 ล้าน 8 2 ล้าน 9ถึง3ล้านเนี่ยปอปาไม่อำและไม่อายฮะถ้าของเข้ามาเต็มสต็อกปอปาก็จะบอกผ่านแฟนๆรายการทางไลน์แต่ละคนไปว่าเหรียญนี้ขอระงับก่อนได้ไหมอะไรประมาณนั้นปอปาถือโอกาสทำความเข้าใจกับแฟนๆนะฮะ ยาวเลยท่านผู้ชมเนาะยาวเลยไปต้อง10 กว่านาทีแล้วสรุปแล้วนะฮะ ท้ายๆก็คือเหรียญ1บาทปีพศ2529แบบช่อฟ้าสั้นผ่านใช้ช่องปอปารับซื้อเหรียญละ 200-300 บาทหากไม่ผ่านใช้ 400-600 บาท สำหรับช่อฟ้ายาวนะฮะ1บาทปี29ช่อฟ้ายาวเนี่ยผ่านใช้ป.ปาประกาศรับซื้อเหรียญละ 400-600 บาท หากไม่ผ่านใช้นะฮะไม่ผ่านใช้ก็800ถึง 1,000 บาท อาจจะติดกว่าน้อยหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ เข้าใจป.ปานะเนาะเราประกาศรับซื้อกันแบบเป็นทางการแล้วนะฮะวันนี้ เราก็ประกาศรับซื้อมานานแล้วด้วย ป.ปานอนน้อยฮะเบอร์ฮะบางครั้งพูดไปอะไรผิดไปมั่งก็อย่าถือสาป.ปานะฮะไปช่วยแก้ไขกันเนาะโอเคนะฮะใครมีเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 ไม่ว่าจะเป็นช่อฟ้าสั้นหรือช่อฟ้ายาวผ่านใช้หรือไม่ผ่านใช้ป.ปา ประกาศขอซื้อจากแฟนๆรายการนะคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับทุกๆคนทุกๆท่านทั้งหญิงและชายคลิปนี้ สวัสดีครับ